สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิก วันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอย มัดรวมนะคะ4นอยในงวดของวันที่ 11 เดือน 8 นะคะ 2567 วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวสำหรับสูตรนี้ก็จะเน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะพี่ๆก่อนไปรับชมนะคะ ฝากกดติดตามทางช่องสาวอรเลขเด็ดด้วยนะคะ พี่ๆถ้าท่านใดเข้ามาใหม่นะคะ หรือว่าท่านใดสนใจอยากจะเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะคะ ก็สามารถแอด ID Line มาได้นะคะ ID Line ON 977211 นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะ พี่ๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถแอดมาได้นะคะ ในกลุ่มก็จะมีหวยหุ้นนะคะ ลงให้ตลอดทั้งวันนะคะพี่ๆสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ มาแค่รอบหน่อยเฉพาะกิจนะคะ เด่น 3 กับ 8 วิ่งลูด 3 นะคะ เมื่อวานนี้ตัววิ่งลูดของเรามาแค่หน่วยเฉพาะกิจ 2 3 นะคะพี่ๆมาในชุดนี้ ส่วน 8 ของเราเข้า 8 1 นะคะ สายวิ่งลูด ส่วนในตารางเข้า 8 1 นะคะ 8 1 กับ 2 3 นะคะ 2 3 ก็มาในตาราง ส่วนรอบอื่นนะคะ สายรูดวิ่งของเราไม่มาเด่น 8 นะคะ ถ้าน้องเอสจับ 8 รูดวิ่งนะคะ ก็จะเข้าไปในอีกหน่อยนะคะ รอบปกติ 08 นะคะ มา 8 นะคะพี่ๆ เสียดายเนาะจับตัววิ่งรูดนะคะ ถ้าจับ 8 ก็จะมาในรอบปกติด้วยนะคะ ส่วนรอบอื่นนะคะ ก็ขออภัยนะคะ ส่วนรอบอื่นเข้าตารางนะคะ 26 26 มาในตารางนะคะพี่ๆ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนท่านใดที่ตามในรอบนอยเฉพาะกิจ แล้วก็นำ8ไปรูดวิ่งนะคะพี่ๆ เดี๋ยวมาชมของวันที่ 11 นะคะ ของวันที่ 11 นี้ขอให้ปังๆก็แล้วกันนะคะพี่ๆเนาะ ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะพี่ๆ ท่านใดนะคะสนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็ตามนี้นะคะ หรือว่าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหานะคะ ที่เสี่ยงโชคยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะ ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะพี่ๆท่านใดที่ดวงไม่เฮงไม่ปังนะคะสำหรับวันนี้น้องเอสยังให้เด่นที่ 6 นะคะพี่ๆ6 กับ 0 นะคะ ส่วนท่านใดจะวิ่งรูดในวันนี้น้องเอสให้วิ่งรูดที่ 0 นะคะพี่ๆยังชอบ 0 นะคะ วันนี้ก็ขอให้ 0 เดินนะคะพี่ๆเมื่อวานนี้มาเด้งๆเลยนะคะ แต่วันนี้น้องเอสคิดว่าน่าจะติดมาสักตัวนะคะพี่ๆถ้าชื่นชอบเราค่อยตามนะคะพี่ๆไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ แนวทางก็มีทั้งเข้าและก็หลุดนะคะ ส่วนในตารางจับวินจับคู่ได้นะคะพี่ๆ ขออภัยนะคะพี่4ให้ไปแล้วรอบหนึ่ง อันนี้ขอเป็น 9 นะคะ สูตรนี้นะคะตัวเน้นตัวเจาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เด่นในตารางก็เด่นที่ 0 กับ 6 ตัวเน้นของเราเน้นที่ 06 06 02 04 นะคะ 04 07 แล้วก็ 03 นะคะพี่ๆท่านใดชอบตัวเน้นตัวเจาะก็ตามนี้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกที่มาติดตามรับชมนะคะ โชคดีปังๆรวยๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วยังไม่มีที่เสี่ยงโชคก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะ ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีรวยๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ